สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยคุณครูศศิธร แท่นพุดซานะคะ เรื่องเรียนในวันนี้ก็คือมารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่น การทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่น เช่น การทำงานบ้าน การทำรายงานกับเพื่อนในกลุ่ม การเก็บขยะรอบชุมชนที่อาศัยอยู่ ควรมีมารยาทที่ดีต่อกัน เพื่อให้ทุกคนที่ทำงานร่วมกันมีความสบายใจในการทำงาน ซึ่งจะช่วยให้งานต่างๆสำเร็จอย่างรวดเร็ว ราบรื่น ไม่มีปัญหา และได้ผลงานที่มีคุณภาพ มารยาทในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่น มีแนวทางดังนี้ หนึ่ง ทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงด้วยความขยัน อดทน รับผิดชอบ และซื่อสัตย์ สอง ไม่เกี่ยงงานหรือเอาเปรียบผู้อื่น เพราะการเกี่ยงงานหรือเอาเปรียบผู้อื่นเป็นการแสดงความไม่มีน้ำใจ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน จึงไม่มีใครต้องการทำงานร่วมด้วย นอกจากนี้ยังทำให้งานล่าช้าและเสียหายได้ สาม มีความกล้าในการเสนอความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลและไม่ผิดศีลธรรม เพื่อให้งานประสบความสำเร็จ สี่ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพราะความคิดเห็นของผู้อื่นอาจจะมีประโยชน์ต่อการทำงาน และก่อให้เกิดผลดีมากกว่าผลเสีย ห้า ยอมรับมติส่วนใหญ่ของผู้ร่วมงาน มาใช้เป็นแนวปฏิบัติในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย หก ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำงานตามกำลังความสามารถและโอกาสที่พบ เจ็ด พูดคุยกันด้วยวาจาสุภาพไม่ตะคอกเสียงดังและไม่แสดงกิริยาอาการไม่เหมาะสม แปด ในกรณีการสร้างผลงานต่างๆ เช่นการประดิษฐ์สิ่งของ ทำรายงาน ต้องไม่เลียนแบบความคิดของผู้อื่น เก้า ร่วมมือร่วมใจระดมความคิดในการแก้ปัญหาให้สำเร็จลุล่วง สิบ กล่าวคำขอบคุณเมื่อผู้อื่นทำงานแทนหรือช่วยเหลืองาน และกล่าวคำขอโทษเมื่อทำงานผิดพลาดหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน สิบเอ็ด มีน้ำใจและรู้จักการชื่นชมผู้อื่นเมื่อทำงานได้ดีและไม่ซ้ำเติมผู้ที่ทำงานผิดพลาด พร้อมกับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อ่า อันนี้ก็คือจบเรื่องมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกิจกรรมที่สอง มารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นนะคะ แล้วก็ทำแบบทดสอบท้ายหน่วยด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอาหารและโภชนาการ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ